ครับผม สวัสดีครับ มาเจอกันนะครับกับคลิปหวยหุ้นไทยนะครับผม มาเจอกันไทยเช้านะครับผม วันที่สามไทยเช้าในรอบวันที่สามเดือนเก้าอุ้ยหกสี่นะครับสำหรับวันนี้มาเจอกับท็อปนะครับ มาแทนอาจารย์ภีมอีกแล้ว อาจารย์ค่อนข้างงานรัดตัวเนาะ <laughs> ก็เลยมาทำคลิปแทนให้นะครับผม มาดูกันเลยสำหรับไทยเช้าวันนี้ เด่นของเขานะครับผมจะเป็นสามกับแปดนะครับสามกับแปดจะเด่นเน้นบนนะครับ อาจารย์พิมพ์ฝากเลขไว้ก็จะเป็นสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่และแปดห้านะ ตัวไทยเช้าก็ถ้าเน้นให้เน้นไปที่สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับผมอ๋อโอเค เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งลืมตัวนี้ครับ เซตแปดกันแปดแปดไว้หนึ่งตัวนะครับ โอเคสำหรับหวยหุ้นไทยเช้ารอบวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่สามเดือนเก้านะครับผม ก็ใช้เลขเซตนี้เลย เน้นบนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันสำหรับไทยเที่ยงเนาะสำหรับไทยเช้าก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับ สวัสดีครับ